สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุชจะพามาดูเนื้อครีมของแท้ชัดๆเลยนะคะ ทั้ง2สูตรนะคะ สูตรแรกจะเป็นไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ดูนะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะตั้งยอดนะคะ เหมือนวิปครีมไม่เหลวเกินไป แล้วก็ไม่ข้นหนืดนะคะ แล้วก็เวลาที่ทาลงสู่ผิวนะคะ อันนี้พี่นุชขออนุญาตทาลงบนมือนะคะ เพื่อให้เห็นเนื้อครีมชัดๆ นี่ขนาดว่าพี่นุชใช้เยอะนะคะ ใช้ครีมเยอะเห็นไหมคะ เกลี่ยแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ เนื้อครีมซึมลงสู่ผิวเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ไม่เหลือเป็นคราบขาวค้างอยู่บนผิวเลยนะคะ สูตรนี้เหมาะกับคนที่แพ้ง่ายเป็นสิวนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ ให้หน้าเราผ่องเลยเห็นไหมคะ ผ่องเลยที่มือนะคะ ผ่องเลยอ่ะสูตรที่2นะคะ สูตรนี้จะเป็นขมิ้นไพรนะคะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิปครีมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกับตัวไข่มุกเลยนะคะ พี่นุชลืมบอกว่ากลิ่นนะคะ ทั้งของขมิ้นไพรและไข่มุกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวขมิ้นเนี่ยนะคะ จะเนื้อเนียนละเอียดเลยเห็นไหมคะ จะไม่มีเป็น ผงขมิ้นเม็ดขมิ้นนะคะเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมแบบนุ่มๆเนียนๆเลยนะคะ ทาลงสู่ผิวเนี่ยก็จะซึมลงสู่ผิวเลย เพียงแต่ texture เขาก็จะมีสีของขมิ้นนะคะ ตามธรรมชาตินะคะนิดนึงนะคะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นฝ้านะคะ ใช้อะไรแล้วไม่หายลองเปิดใจใช้ขมิ้นตัวนี้ดูนะคะ ใช้คู่กันยิ่งเห็นผลชัดเจนจ้า